สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่อีสานเซาะกราววันนี้มา ดักกุ้งครับ ดักกุ้งหมายนี้ ที่บ่อเก่าครับ ความเดิมเนี่ยดักที่เดิม อยาก <coughs> อยากมากินกุ้งก็มาดักกุ้งครับ คอนโด เอาคอนโดมันสามหลังครับ เหยื่อเด็ดก็ ทำมาเพิ่มอีกแล้ว ครับ ทำมาเพิ่มเยอะเลย แข็งโป๊กเลย มาไปตามดักเลยครับ เหยื่อเด็ดของเรา เห็นไหมครับ แข็งเลย คอนโดนี่ก็ใส่ประมาณสิบ สิบก้อนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบก้อน คอนโดใส่สิบก้อน ห้า สิบ นี่สิบก้อนเลย หลังนี้ ห้า สิบก้อน เก็บซิ นี่ก็ขวด พลาสติกครับ ขวดดักกุ้งครับ ใส่ ขวดละ หนึ่งเม็ดครับ <coughs> หนึ่งเม็ด ช่วยออกเลยเด้อเร็วๆ เชือกพันกันเนี่ย แล้วก่อนครับ มาติดตามเลยครับเดี๋ยว ใส่เหยื่อก่อนครับ ดูกุ้ง <coughs> กุ้งเอาออกมาไม่หมดเนี่ยค้างไว้ ติดตามดูตอนดักครับ ดักมุมนี้ ปลาซิวมันขึ้นยังไม่ได้ลองมาดักปลาซิวดูเลย ว่ามันจะเข้าไหม โอ้ แค่นี้ละมั้ง บอกแค่นี้แหละครับ มีคนหากินกลางคืนวะ ดักกันครับ หลังที่สอง หงายหงายหงาย หลังที่สาม นะครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวไปดักขวดกันครับ จะตามพรุ่งนี้เช้าครับ นี่ลมแรงมากเลยครับ แรงมากเลยคลื่นคลื่นทะเล สวัสดีตอนเช้าครับ มายาม กับดักกุ้งครับ ดักคอนโดไว้ สามหลังครับ เห็นมาหรือเปล่า ดัก ขวดด้วย ประมาณสิบ สามสิบขวด กับดักแบบใหม่ใช่ มันจะมานไหม ไปตามเลยครับ ได้เหยื่อสูตรเด็ด โอ้ย คอนโด มันบ้าเนาะ มันครับ ตอตัวดุยแต่ตุงจะได้คนใจเช้า เลยกับดักกากุ้ง มันเนอะ อันนี้นะ โอ้ ปลามันเข้าครับ ไม่ค่อยถูกเลยเนี่ย ฮะ ปลามันเข้าเนี่ย ไหนกุ้งอ่ะ ดู เนี่ย ไม่ถูกเลยไม่ค่อยถูกเลย ขวดละ ขวดก็ไม่เข้า ไม่ค่อยเข้าเลยขวด คือกัน น้ำมันลดมากเลยนี่ คอนโดหลังที่สอง นู่นเขายังชั่วหน่อยหลังที่สองอ่ะ นี่ละกุ้งเนี่ยละกุ้งครับ เนี่ยหน้าตาอย่างนี้กุ้งอ่ะ หลังที่สอง หน้าตาแบบนี้แล้วครับมันหมานครับ หมานหมาน ไปครับ ไม่สะดวกในการถ่ายคลิป คอนโดหลังที่สามหลังสุดท้ายครับจะหมานหรือเปล่า ว่าจะลองมาดักดูปลาซิวกลางตอนกลางวัน ตรงนี้ ยังไม่ได้ลงมาดัก ดูเลย มีคือกันครับมีคือกัน ได้แต่ได้น้อยครับ ไม่ค่อยเข้าเลยนะ นี่ นี่ครับ โอ้โห ไป ไปแล้วครับติดตามกันที่บ้านครับ ได้แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวจะกู้ กับดักขวดให้หมดก่อนครับ รวมดูว่าจะได้เท่าไหร่คอนโดสามหลัง ขวดสิบกว่าหลังครับไป ตามกันที่บ้าน เสร็จแล้วครับได้แค่นี้แหละครับ มันมันมัน ไม่ค่อยถูกครับเพราะว่า ปลากระดีมันเยอะครับปลาขาว น้ำมันเริ่มแห้งหมดแล้ว คนอื่นเขาดักทุกวันครับ นี่ครับคอนโดสามหลัง นี่ก็ไม่ค่อยเข้าหมดแต่เหยื่อครับ ปลามันเข้าไปกินแล้วมันออก ใส่สวยๆใหญ่ๆเลยครับเนี่ย อย่างนี้แหละการหาอยู่หากินแบบบ้านๆครับ บางครั้งได้บางครั้งก็ไม่ได้ครับ นะครับ ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ก็ยังไงก็ ช่วยกดไลค์แชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับแจ้งเตือนรับชมคลิปต่อไป อันนี้มันเข้าตั้งแต่เย็นมั้งเนี่ย เปิดเลยเนี่ย สวัสดีครับ หมายหน้าจะไปทางไหนก็ติดตามนะครับ ไหนไหนไหน เร็วเนี่ยมาเนี่ยเร็ว เร็ว วายุ หลานร้องครับตื่นแต่เช้าเลยวันนี้ สวัสดีครับ